สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ครับนะครับเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ บ่าวมรกตคนมักคุยหรือมรกตสับลุงเรื่องแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ครับนะครับก็มาพบมาพ้อกันกับเวลาเก่าเวลาเดิมในวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 ครับ ครับมื้อนี้นะครับบ่าวมรกตนะครับมีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับเป็นรถไถฟอร์ด 6610 2 เพลาคาราโลนะครับผมนะฮะ สำหรับ 6610 2 เพลาคาราโลที่อยู่ข้างหลังบ่าวมรกตนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ รถคันนี้พร้อมใส่มากๆนะครับผมพร้อมใส่อีหยังวะตีนะครับสภาพอยู่ 80% ขึ้นนะครับ 80% ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับท่านใดหาใส่งานอยู่บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถไถฟอร์ด 6610 นะครับ 2 เพลาคาราโลนะครับ ปั๊มกลมเสื้อลายไอดีโตหัวฉีดเตี้ยนะครับตัวนี้นะครับเกียร์กลาง FA 8x2 นะครับผมย้ำนะครับเกียร์กลาง 8x2 นะครับ FA นะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมสิพาเบิ้งรอบคันนะครับผม อันดับหนึ่งนะครับสิ่งที่ลูกค้าได้นะครับคือยางนะครับคันนี้นะครับได้ยางเต็ม4เซนนะครับบ่ว่าสิเป็นยางหน้ายางหลังนะครับ4เซนนะครับ ส่วนใบดันนะครับตัวนี้นะครับเป็นใบดันของ KK บาดโป่งนะครับเป็นใบดัน KK นะครับ นะครับส่วนเพลานะครับจะเป็นเพลาคาราโลนะครับคาราโลนะฮะ มานะครับ นี่ครับ ยางเพิ่นเปลี่ยนใหม่ๆนะครับยางเซน ยางครับยางเจ้าของเดิมเพิ่นเปลี่ยนใหม่ๆเลยนะครับผม ถัดมานะครับ จะเป็นนะครับเป็นนะฮะเป็นไอดีโตนะครับไอดีใหญ่นะครับปั๊มกลมหรือว่าปั๊มเฮดนะครับหัวฉีดเตี้ยนะครับเสือไล่นะครับผมคันนี้นะฮะ ส่วนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์8x2 เกียร์กลางนะครับเป็นเกียร์ FA นะครับผม เดี๋ยวผมพาเรื่องรอบคันนะครับยางนะครับยางนะครับยางเต็ม4เซนนะครับคันนี้สวยนะครับ ส่วนนะครับ ส่วนอุปกรณ์หลังนะครับเป็น นะฮะตัวนี้นะครับเป็นพาน7นะครับเป็นพาน7ของ TT First ลำละลายนะครับตัวนี้ครับ TT First นะครับ ตัวนี้มันมีออกมันมีดาบนะครับสวยนะครับไปดันสวยนะครับเฟื่องถ่ายไงนะครับเฟื่องถ่ายไงนะคันนี้นะครับ โอ้แบบว่าลงตัวแบบสมบูรณ์แบบมากๆนะครับผมลูกค้านะฮะ มาครับผม ยางหลังนะครับยางหลังเป็นไฟสโตนนะครับยางหลังนะฮะผมลืมบอกนะครับยางหลังเป็นไฟสโตนแท้นะครับแท้นะครับเส้นหนึ่งไฟสโตนมันตกประมาณ 17,000 นะครับต่อเส้นนะฮะ 17,000 ไปหา 18,000 อยู่ครับ นะครับผม อ่ะเมื่อว่ายังไรใหญ่ห้างนะครับพี่น้องแม่พี่น้องนะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมสิสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องการทำงานของรถนะครับว่าสตาร์ทเทื่อแรกเป็นจังไดนะครับ สตาร์ท บิดกุญแจมันสิติดตึมบ่ครับนะครับเดี๋ยวผมพา เบิ้งครับนะครับ เดี๋ยวเดินยางออกไปน้ำพุ่นครับยางออกไปพุ่น ยางออกไปน้ำพุ่นนะครับผม ไอ้สิพาลูกค้านะครับ เบิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับผมบิดกุญแจนะครับบิดกุญแจเทื่อแรกนะครับไม่ได้เหยียบคันเร่งเด้อ ไม่ดอกคิดเรื่องนะครับ นะครับเบิ้งไปด้านหน้าครับเบิ้งไปด้านหน้านะฮะ ผมเหยียบคันเร่ง นะครับมาครับ หางนะ หางขึ้นเร็วลงเร็วดีนะครับหางนะครับขึ้นเร็วลงเร็ว เดี๋ยวผมที่ดับเครื่องนะครับประมาณ1 นาทีนะครับเพื่อให้ลูกค้าเบิ้งนะครับดับเครื่องนะครับ ตอนนี้คือดับเครื่องแล้วนะครับผม หาง ไปดันนะครับบ่มีโหลดนะครับผมบ่มีโหลดนะครับ เดี๋ยวเบิ้งท้ายให้ลูกค้าครับผม นะฮะ นี่ครับโหลดลง ทิ้ง นี่นะครับ เดี๋ยวผมเบิ้งหางว่ามันอยู่บ่อยู่เดี๋ยวผมสิพา ว่าลูกค้าเบิ้งว่าการของรถนะ ประมาณ โหลดผม นะครับผมมีโหลดผมนะ บัดดีที่นี่นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับสตาร์ทการทำงานให้ลูกค้าเบิ้งนะครับก่อนอื่นผมเสียวหางลงก่อน หางลงก่อน ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับนี่ครับหมอขอประทานอภัยนะครับ ครับ ผมคันเร่งนะครับ ผมสิแล่นการทำงาน เกียร์ นะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของรถไถฟอร์ด6610 2เพลาคาราโลเกียร์กลาง8คูณ2ครับ ยางเต็ม4เซนนะครับปั๊มกลมไอโตหัวฉีดเตี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับคันนี้นะครับอยากจะเป็นเจ้าของ อยากจะเอาไปใช้งานนะครับ บ่าวมรกตนะครับ ยินดีรับเทิร์นรถทุกชนิดนะครับไม่ว่าสิเป็นรถไถคูโบต้ารถฟอร์ดทุกอื่นนะครับจะเป็นรถปิกอัพ จะเป็นหกล้อนะครับ มาคุยกันได้ครับนะครับคันนี้นะครับผมเรายินดีรับเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับหรือจะโทรมาสอบถามก่อนครับ 092-938-2036 093-960-0638 นะครับ 092-938-2036 093-960-0638 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่กูสู่คนครับ